นานีนะคะ ชวนมาถ่ายภาพนะคะที่ Merry Tunnel แห่งนี้นะคะ จุฬาซอยห้า อย่าลืมนะคะ มาตามกันได้ นอกจากนั้น
เดี๋ยวผมพูดกันได้ แต่ว่าทีนี้ผมแอบหน่อยเพราะว่าอยากพูดกับไมค์
อาหารซุ้มอาหารบูธอาหารมันนะคะ อิ่มสนุกสุดฟิน อิ่มจุฬาซอยห้านะจ๊ะ ปกติได้มาเดินแถวนี้บ้างไหมจุฬาสวัสดีจ้า สกายครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สกายครับ นานีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก๊อตสวัสดีครับทุกคน
คือมางานด้วยกัน
ใช่ครับ
ครับ ใช่ครับ
คือนั่งรถมาด้วยกัน นั่ง Grab มาด้วยกัน
นั่ง Grab มาด้วยกันครับ
Grab Bike ครับ
อุ๊ย นั่ง Grab Bike มาด้วยกันคุณขานั่งยังไง
หมายถึงนั่งคนละคัน
คนละคันคนละ
อ๋อ
ครับเรียก
คันคนละคันครับ
คนละคันนึกว่าซ้อนคันเดียวกันมานะคะตำรวจเริ่มมองแล้วนะคะ มีการซ้อนสามเกิดขึ้นนะคะอ่าแนะนำตัวไม่ต้องแนะนำตัวดีกว่าทักทายดีกว่าคุณผู้ชมที่ดูไลฟ์เราอยู่หน่อยดีกว่าจ้า
ครับ สวัสดีทุกคนครับที่อยู่ในไลฟ์นะครับ ผมสกายวงระวีครับ
ผม nanihirunkit ครับ
จ้านะคะอ่ะเดี๋ยวพบกันได้นะคะสกายนานี้ไม่ได้มาแค่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรอขึ้นเวทีนะคะสกายนานี้ยังอยู่กับเราตลอดเลยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้ค่ะ ใครที่ดูไลฟ์อยู่ทางบ้านอยากมาจุฬาซอยห้ามากันได้สกายนานี้อ้อนๆหน่อยเผื่อว่าหลายๆคนจะตามมาในวันนี้
ได้ครับ ตอนนี้ผมกับนานี้นะครับ อยู่ที่งาน Grab Merry and Munch นะครับผมกำลังจะมาหาจุดถ่ายรูปนะครับที่ Grab Tunnel อุโมงค์ที่มีความยาวกว่า
ยี่สิบ เมตรครับ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสที่ใหญ่มากถึงสูงถึงกี่เมตรครับคุณสกาย
เก้า เมตรครับผม
โอ้โห
มองไกลๆเราจะเห็นดาวอยู่ข้างบนนะครับ
นู่นถึงนู่นเลย
ตรงยอดพีระมิด
โอ้
ยอดต้นคริสต์มาสนะครับ
สูงมากครับ มาถ่ายรูปด้วยกันได้นะครับ
จะ
เอ้ย ถ่ายรูปเล่นด้วยกันได้ครับ
เออนะคะอ่ะมาทำคอนเทนต์ด้วยกัน แต่ว่าคนทางบ้านเขาดูอยู่ ถ้าเกิดว่าเขามาปุ๊บเขาไม่รู้ว่าจะถ่ายอย่างไร มันอาจจะไม่มีท่าไม่มีอะไรอย่างนี้ คุณช่วย create ได้ไหมสามท่า
ครับ
สมมติว่าอามาด้วยกันมากับแบบเพื่อนรักก็ได้เพื่อนสนิทก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเราควรจะถ่ายรูปกันอย่างไรอ่ะท่าแรก มีแบบว่า create ไอเดียไหมหรือว่าเป็นธีมเป็นอะไรไหมคุณคะ
พวกเราถนัด improvise ครับ
อ่ะโอเค
อยากแล้วเยอะ
มา มา improvise ค่ะท่าแรกค่ะไปหนึ่งสองสามฮึบ อันนี้ไม่ฮึบละด้านหลังมีเสียงฮอปละพวกเราอ่านี่คอนเซปต์คืออะไรเอ่ยสกายนี่คอนเซปต์คืออะไร
อันนี้คอนเซปต์นะครับคือเพื่อนซี้นะครับ
ฮะ
จ๊ะ
เออเลยเอาเลยอืม
อ่าเพื่อนซี้ชวนกันมางาน festive
อ่าแล้วก็ feel ว่าถ่ายคอนเทนต์เอาไปลงเฮ้ยลงเอ่อ ไอ จีของเราแล้วก็มี cross ไปว่าเอ้ยแท็กเขามาด้วยให้เขามีส่วนร่วมอะไรอย่างงี้ว่าไป
มาแบบมากับเพื่อน่มากับเพื่อนแบบมากับเพื่อนสนิทถ่ายอุโมงค์สวยๆ
ใช
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยกับเทศกาลดีๆครับ
ครับ
โอเค
ก็เขียนแคปชั่นว่าแบบ one day
อืม
with my friend
Oh my god นะคะเอ้ยได้ละได้ละได้ไปไม่ได้ได้ไปหนึ่งรูปนะคะได้ไปหนึ่ง
อ๋อ
hop แล้วทุกคนอีกสักหนึ่งท่าจ้ะไปพร้อม
นะ
อ่า
สามสองหนึ่งไป
ว้าว
ว้าว
<laughs> อันนี้คอนเซปต์คืออะไรเอ่ย
คอนเสิร์ตแบบว่าโอ้โหงานยิ่งใหญ่มากเลยครับว้าว
อืม
ตื่นตาตื่นใจ
แล้วก็ ตื่นตาตื่นใจ
ครับ
เนี่ย
ครับ
นี่เพราะมันมีลูกเรียกเรียกว่าอะไร ลูกบอล
ถูกต้องนะคะอ่ะเขาประดับประดาไฟแบบนี้นะคะ
ดาวตก
อย่างที่บอกมากันได้นะคะ อันนี้เรียกว่า Merry Tunnel นะคะ เป็นอุโมงค์ไฟนะคะ ที่ทาง Grab เขาจัดมาเลยนะคะ ยาว ยี่สิบ เมตรทุกคนค่ะ อันนี้ก็เป็นไอเดีย อันนี้เป็น feel ว่าเฮ้ย feel festive เอยใดเอยเป็น feel ว่าถ้าถ่ายภาพแบบว้าวตะการตาท่าสุดท้าย
อันนี้
อะไรนะคะ
เป็นแนว
ต้องจึ้งที่สุดท่าที่สองจึ้งที่สุด
จึ้ง จอสระอึ้ง
แนวเพื่อน
จอสระอึ้งจึ้งยังไงนี้
แนวเพื่อนทะเลาะกันครับ
เพื่อนทะเลาะกัน
อย่างเงี้ยหยอก
เฮ้ย แบบว่าเฮ้ยเราพามันนายมางานนี้แล้วมันมีหลายที่มากฉันอยากจะไปกินก่อนแต่ว่าเธออยากจะมาถ่ายรูปก่อนถ้าเกิดว่าเธออยากถ่ายรูปก่อนเราก็ต้องตีเข่านายอย่างนี้เหรอเป็นอย่างนี้เหรอ
แล้วมัน มันคือแบบเป็นความ real ครับเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะแบบว่ารักกันอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง
อืม อ่าจ้ะ
อ่าเราสมจริง realistic ครับ
เราจะได้แบบเป็นความกลมเกลียวแล้วก็
โอเค
เกี่ยวกบ
อยู่ด้วยกันเออเกลียวกลมด้วยตัวต่อไป
ครับผม
โอเคมันต้องมีการเคลียร์ก่อนเสร็จแล้วมันจะค่อยกลมเกลียวเกลียวกลมกันต่อไป
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ได้ นะคะอ่ะพอได้ไอเดียนะคะสกายนานีนะคะชวนมาถ่ายภาพนะคะที่ Merry Tunnel แห่งนี้นะคะจุฬาซอยห้าอย่าลืมนะคะมาตามกันได้นอกจากนั้นอย่างที่บอกไปอาหารซุ้มอาหารบูธอาหาร Grab ขนมากว่าสี่สิบล้านดัง
โอ้ ครับ
ครับ
คุณพอจะมีไอเดียไหมว่าคุณจะทานอะไรในวันนี้บ้าง
โหจริงๆจริงๆมันเยอะมากตั้ง
อืม
อืม
สี่สิบล้านแบบอยากอยากเดินดูทุกร้านแต่ว่าเราเหมือนเราเหมือนมี
เออเออ
recommend มาหนึ่งเมนู
จ้ะ
ครับ
ให้คุณสกายกับคุณอันนี้ นี่ครับ
เออ
สมูทตี้
เป็นสมูทตี้เรากำลัง
นะคะ
healthy พอดี
ครับ ขอบคุณครับ
เออเป็น feel สมูทตี้เอยใดเอยเวลาดื่มแล้วมันจะเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายได
โอ้โหก็เป็นหนึ่งร้านในที่มาแก๊ปวันนี้นะครับใช่
้ ถูกต้อง
แพคเกจจิ้งเขาน่ารักนะครับมีความแบบว่า
จ้ะใช่
snowy
เป็น feel festive นี่แหละ
ใช่ festive
นะคะอ่ะลองชิมลองชิมเป็นยังไงจ๊ะลองชิมอันนี้มานี่เลย
เข้ม ขอบคุณครับ
อืม อุ้ยน้ำ
อุ้ยอะไรอะไรร่วงจ๊ะ
หล่นคอเสื้อแต่สดชื่นดีครับ
เออรสชาติเป็นยังไงของนี้รสชาติเป็นยังไง
ก็เป็นน้ำ coconut ก็เป็นน้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยธรรมชาติรู้สึกว่าดื่มแล้วจะหน้าตอบเลยครับ
โอ้โห หุยเพราะว่าอะไรคะ
<laughs> มันลดความบวมครับมันสดชื่น
แล้วจริงๆนี่
อ๋อมะพร้าวคุณลดความบวม
ใช่ครับ
เป็นเทคนิคของเขาตั้งแต่ตอนออกกองเขาบอกว่าผลไม้สี่ห้าชนิดที่สามารถช่วยลดโซเดียมได้
อืม ฮะ จ้ะ คือหนึ่ง
หนึ่งมะพร้าว
สอง
สับปะรด
สาม
กีวีตระกูลเบอร์รี่
สี่ ห้า
กอจิ
เฮ้ย
ต่อรอเล่นครับ <laughs> กอจิเบอร์รี่
ก็สี่เบอร์รี่อย่างนี้เออ ไม่แต่ว่าที่สกายพูดมานี่จริงปะผลไม้พวกนี้
อันแรกก็จริง
อันนี้ก็จริงครับ
อ๋ออันแรกจริงแต่อันอื่น
ไม่จริง
เอาไปค้นคว้าตามมันได้
เอ้ยจริงอยู่มีอยู่มี
อ่ะจริงอ่ะโอเค
เหรออืมขอพี่กายอันนี้คือ
มีมี
อันนี้ของผมเป็นอ่าชื่อเมนูว่า Greenie Does Matter ครับ
Oh my god Oh my god again please
Greenie Does Matter
Greeny does matter
ใช่ครับผม
อ่ะก็ถ้าแปลเป็นไทยคือ
คือแบบว่าไอ้พวกผักเขียวๆก็สำคัญนะ
จ้ะ อ๋อ
เออต้องกิน Greenie
นี่ นี่แหละนี่แหละสองคนสายดูแลสุขภาพคนหนึ่งก็ feel หน้าตอบอีก feel หนึ่งก็แบบร่างกายแข็งแรงอย่างนี้ว่าไปนะคะอ่ะร้านนี้เป็นแค่หนึ่งในร้านนะคะจาก
ใช่ใช่ใช่
สี่สิบ กว่าร้านดังเลยนะคะที่ทาง Grab นะคะขนมาให้นะคะกับ Grab เอ็กซ์ พี เอ็ม ซี ยู นะคะ Merry and Munch นะคะอิ่มสนุกสุดฟินอินจุฬาซอยห้านะจ๊ะปกติได้มาเดินแถวนี้บ้างไหมจุฬาเอ่ยบรรทัดทองเอ่ยใดเอ่ย
ล่าสุดเพิ่งมากับนานี้
จ้ะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือ
มา มาทำภารกิจ
บอกหรืออวดหรืออะไร
แจ้งให้ทราบ
อ๋อแจ้งให้ทราบค่ะเป็นการแจ้งให้ทราบจ้ะ
แจ้งให้ทราบมาถ่ายรายการก็ฝากติดตามด้วยครับ
จ้ะ เออนะคะก็ได้มาแถวนี้
หมายถึงว่าคุณสกายเคยพามาร้านของเขาแถวนี้พอดีเลย
เออ เออ
ร้านชื่อว่า
Burnt ครับผม
เออ
ครับ
นะโอเค
อยู่อยู่ใน Grab ด้วยครับ
อยู่ใน Grab ด้วยอ่ะ
อยู่แก๊ปด้วย
ไปติดตามได้
อันนี้แฝงโฆษณาเดี๋ยวยังไงทาง Grab Food นะคะช่วยเก็บเงินเพิ่มเติมด้วยหรือว่าหักจากค่าตัวก็ได้นะคะในวันนี้
Grab บอกไม่เก็บครับ
นะคะ
เพราะว่าผม only at Grab อยู่แล้วครับ
โอ้ my god อ่ะครั้งหน้าสกายต้องเอาร้านยกมาตรงนี้ขอให้ทาง Grab Food เขายกมาเป็นหนึ่งในสี่สิบร้านโอเคไหม
ได้ครับ
นะคะอ่ะทุกคนค่ะตอนนี้ค่ะดูอยู่ทางบ้านอยากจะออกมาเตรียมใส่รองเท้าเตรียมเปลี่ยนชุดได้เลยนะคะเดี๋ยวบนเวทีนะคะมาเจอกันต่อกับสกายนานี้นะคะหนูชวนอีกสักครั้งนึงจ้ะมาที่งานนี้จะได้เจออะไรได้พบอะไรความพิเศษมีอะไรบ้าง
ครับก็มาที่งานนี้นะครับได้เจออุโมงค์สวยๆนะครับยี่สิบเมตรนะครับแล้วก็มีต้นคริสต์มาสนะครับสูงถึงเก้าเมตรมาถ่ายรูปเล่นได้แล้วก็มีร้านอาหารอีกตั้งสี่สิบร้านนะครับเยอะเลยแล้วเดี๋ยวมามามาถ้ามาตอนนี้นะครับจะได้มาเจอพวกเรา
อืม ใช่ครับ
ทำกิจกรรมต่างๆบนเวทีแต่ว่าพวกเรายังบอกไม่ได้ครับว่าพวกเราจะทำอะไร
ใช่ แต่ว่าเตรียมมาเยอะมาก ๆ ครับ ก็ฝากด้วยครับกับงาน Grab Merry and Munch นะครับ
ที่
ที่จุฬาซอย ห้า ครับผม นอกจากวันนี้ก็มีพรุ่งนี้อีกวันนะครับ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ
มาฟังเสียงดนตรีเพราะๆได้นะครับวันพรุ่งนี้มีวงดนตรีเยอะแยะมาเล่นเลย
จ้านะคะอ่ะตามมากันได้นะคะออกมาจากบ้านกันได้ตอนนี้ยังทันนะคะมาที่จุฬาซอยห้านะคะกับงานนี้ของเราค่ะ
ครับผม
Grab เอ็กซ์ พี เอ็ม ซี ยู นะคะ Merry and Munch อิ่มสนุกสุดฟิน in จุฬาซอยห้านะคะมาเจอสกายนานี้บนเวทีนะคะวันนี้หลังจากสกายนานี้เสร็จแล้วมีวงฟลัวด้วย
โอ้
อยู่ดูกันต่อได้นะคะความพิเศษมีเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะสกายนานี้ชวนแล้วไม่มาได้หรอยังไงต้องมานะคะอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันต่อบนเวทีค่
เลย
เจอกันครับ
ะ
เดินครับ
อุ้ยเอ้ยน่ารัก ไม่
ครับเอ่อวันนี้มาหาพี่ฮิรันกันเหรอครับ
มีมีป้ายมา ทำไมเอ่ย
ครับเพื่อนอ่ะสามารถ เลื่อนสถานะเป็นคนรู้ใจได้
เพราะว่า
เพราะว่าเพื่อนอ่ะมันพอคุยกันไปเรื่อยๆมันก็จะรู้ใจกันเอง มันแบบว่ามันจะสนิทกันขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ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 
มันจะคอยช่วยเหลือกัน
อ่า
เนี่ยใครๆเขาก็รู้ใจกันเพื่อนเป็นเพื่อนกันที่นี่
อ่าอ่า
เห็นด้วยไหม
เออแล้วไงเราพอรู้ใจกันปุ๊บสมมติว่าทะเลาะกันล่ะทะเลาะกันแล้วยังไงต่อ
ทะเลาะมันก็ปรับปรับความเข้าใจกันได้เสมอไง
เออเออเออ
ปรับความเข้าใจกันได้เสมอไงใช่
เออเออเออค่ะคุณเคยเห็นเคสนี้ไหมว่าจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจคุณเคยเห็นเคสเหล่านี้ไหม
เยอะแยะไป
เออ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 ค่ะถ้า
ใช่ ไม่ไม่มีไม่มีนะไม่ไม่ค่อย ไม่เห็นด้วยมันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเองค่ะคุณจะเอ่อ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 ยอมรับมันไหม
ไม่แต่ทุกวันนี้สกายมันก็รู้ใจผมนะ หมายถึงว่าหมายถึงว่าไม่คือเพื่อนไงรู้ใจเพื่อนอ่ะคือที่ผมหมายถึงอะคือเพื่อน
จริง
คือเพื่อน
พวกเธอไม่รู้ใจเพื่อนตัวเองเหรอ
ใช่คือเพื่อนสนิทเพื่
เออ สนิทที่แบบจากคนแบบอ่ารู้จักกันถูกไหมจากคนแบบอ่ะไม่รู้เอ้ยใครวะเนี่ยเริ่มคุยกันเอ้ยเอาชื่อสกายเหรออ๋อคุยกันเข้ากันปุ๊บก็อ๋อเป็นเพื่อนสนิทกันรู้ใจกันใช่อะไรอย่างงี้
ใช่ เออ เออ อ๋องานนี้ใช่ไหม เออเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ถูกถูกต้องประมาณนี้
ครับผม
อาหารซุ้มอาหารบูธอาหาร
You found me baby โชคดีที่เธอได้เจอฉันก่อน I'm right here baby ไม่งั้นเธอต้องตามหาตลอดนี่ไงล่ะ baby คนนี้ที่เข้ากับเธอที่สุด ถ้ารักคือข้อสอบนี่
ผม
ผมไม่อ้วน
นะคะมันนะคะ อิ่มสนุกสุดฟิน อิ่มจุฬาซอยห้านะจ๊ะ ปกติได้มาเดินแถวนี้บ้างไหมจุฬาเออ
มันไม่ออกมาเลยอะ
ใส่แล้วเดี๋ยวหันหลังให้ดูใส่แล้วเดี๋ยวหันหลังให้ดู ไม่แล้วปีกไหล่สกายใหญ่กว่าปีกจริงๆอีก
อุ้ยตอนนี้ผมเป็นเหมือนแบบเวที Victoria's Secret แล้วใช่ไหม
เออได้ได้หันหลังดูหน่อยสกายหันหลังดูหน่อยลูก อ่า เออน่ารักมีอะไรอีกอ่ะพี่นี่อยากให้ใส่อะไร